สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับ EP 715 ค่ะ ประจำเช้าวันอังคารที่ 30 ค่ะ เดือนธันวาคม พศ 2568 นะคะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องค่ะ พระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดนะคะ 1 ชุดวันนี้น้องมี 20 รายการค่ะพี่ๆขาแบ่งปันพี่ๆที่ 200 บาทนะคะ 1 องค์ 200 บาทจ้ะถ้ารับ 2 องค์ 300 บาทนะคะ พี่ๆชอบถูกใจรายการไหนค่ะ สามารถโทร ทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีจ้ะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปกับพี่ๆค่ะ น้องฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ 1 วันน้องมาเจอพี่ๆ2รอบจ้ะ รอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะ รายการที่1จ้ะ หลวงปู่แพ้วกับพี่ๆขาหลวงปู่แพ้ววัดรางหมันนะคะ มีต่อโค้ดจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่2นะคะ รายการที่2หลวงพ่อแดงค่ะ หลวงพ่อแดงยานวิลาศนะคะ ปี 2503จ้ะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ รายการที่2จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่3ค่ะ รายการที่3เป็นสมเด็จเก่าจ้ะ เก่าสวยนะคะ สมเด็จเก่ารายการที่3จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่4ค่ะ รายการที่4เป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญารายการที่4จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่5นะคะ รายการที่5พระวัดพลับพิมพ์ตุ๊กตานะคะ รายการที่5จ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่6นะคะ รายการที่6ค่ะ เป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่7ค่ะ รายการที่7หลวงพ่อกลั่นค่ะ หลวงพ่อกลั่นวัดพญาตนะคะ ปี 2469จ้ะ หลวงพ่อกลั่นพิมพ์ขอเบ็ดค่ะพี่ๆขา ต่อไปเป็นรายการที่8นะคะ รายการที่8จ้ะ หลวงปู่ดูค่ะพี่ๆขา หลวงปู่ดูวัดสแกนะคะ ปี 2531จ้ะ หลังยันแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่ดูรายการที่8จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่9นะคะ รายการที่9พระนางพญาจ้ะ พระนางพญารายการที่9ค่ะพี่ๆขา ต่อไปเป็นรายการที่10นะคะ รายการที่10จ้ะ พระท่ากระดานนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 11 ค่ะ 11 เป็นพระท่ามะปรางจ้ะ พระท่ามะปรางรายการที่ 11 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 12 ค่ะ 12 พระรอดจ้ะ พระรอดเป็นเนื้อดำค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 12 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 13 จ้ะ 13 เป็นเสมาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหน้าลงยาจ้ะ ด้านหลังพระอาจารย์ทิมนะคะ พระครูวิสัยโสพลจ้ะ งานเลื่อนสมณศักดิ์ปี 08 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 14 ค่ะ 14 เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกค่ะพี่ค่ะ ด้านหลังมีตอกโค้ดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 15 ค่ะ 15 หลวงปู่เนื่องจ้ะ หลวงปู่เนื่องวัดจุฬามณีนะคะ มีตอกโค้ดยันตรงหน้าอกนะคะ หลวงปู่เนื่องปี 2511 นะคะ วัดจุฬามณีจ้ะ รายการที่ 15 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 16 ค่ะ 16 เป็นรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณนะคะ รูปหล่อท้าวเวสสุวรรณค่ะพี่ๆค่ะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 17 ค่ะ 17 รูปหล่อหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านจ้ะ รายการที่ 17 ค่ะพี่ๆค่ะ ใต้ฐานมีรอยจานนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 18 ค่ะ 18 เป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะ พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะคะพี่ๆค่ะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะคะพี่ๆค่ะ น้องสุภาจัดโปรจ้ะ องค์ละ 200 บาทค่ะ 200 บาททุกรายการเลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 19 ค่ะ 19 เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินจ้ะ วัดบางคลานนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 20 ค่ะ 20 เป็นพระขุนแผนปลุกกุมารของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ มาพร้อมเลี่ยมสวยๆพร้อมใช้งานจ้ะ พระขุนแผนปลุกกุมารของหลวงพ่อกวยจ้ะ รายการที่ 20 นะคะ รายการสุดท้ายของเช้าวันอังคารนะคะ จ้ะ 200 บาทค่ะพี่ๆค่ะ 200 บาททุกรายการเลยนะคะ พี่ๆชอบถูกใจรายการไหนค่ะ สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ